รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เฮ้ยวันนี้อากาศดีเนาะว่าไหมฉันว่าจะไปช้อปปิ้งสักหน่อยไปใช้เงินลูกเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงค่ะคุณนาย กระเป๋าแบรนด์นั้นที่คุณนายชอบชอบซื้อค่ะ ออกคอใหม่เมื่อวานเลย
งั้นเราไปซื้อกันเลยค่ะรออะไรล่ะคะ
ไปเลยค่ะ
นี่คุณแม่จะใช้เงินอีกแล้วเหรอคะ
ก็ใช่นะสิกระเป๋ามันออกใหม่นางรับใช้ฉันบอก
ก็ใช่นะสิคอใหม่เลยนะยะ
แต่ช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงนะคะ ดิฉันว่าเราควรจะช่วยกันประหยัดมากกว่านะคะ
แต่คุณนายฉันจะซื้อกระเป๋าไม่ใช่ข้าว
นี่คุณมาขึ้นเสียงใส่แม่ผมทำไม
ดิฉันไม่ได้ขึ้นเสียงนะคะ
ก็เห็นอยู่เมื่อกี้
จริงค่ะคุณชายอีนางนี่มันขึ้นเสียงเมื่อกี้
ดิฉันแค่อยากจะให้เราช่วยกันประหยัดแค่นั้นเอง
ประหยัดเหรอ เอางี้ ไปเถอะ แม่ไป
ไปสิอีนางนี่
แม่เป็นอะไร
แกย่าลูกเนี่ยใส่ร้ายแม่ทั้งที่แม่แค่หวังดี
ทำไมแม่ไม่ไปบอกเขาว่าเราช่วยกันประหยัดเงิน
ก็พ่อมึงน่ะติไม่ให้กูพูด มันนั่นแหละทำให้กูไม่ได้แก้ตัว
พ่อคะ แม่ไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อคิดนะคะ
ทำไมไม่เป็นล่ะ ก็เห็นอยู่อะ คนเอาเงินฉันไปซื้อที่ดิน
แล้วพ่อคิดได้ไงว่าเป็นแม่
ผมไม่ใช่แม่แกได้เป็นใครล่ะ
ก็เป็นย่าไง
มันจะเป็นย่าไปได้ยังไง
ก็ย่าเป็นคนเอาไปซื้อ
ได้ไง จริงอะ
จริง
ไม่จริงอะ
โอ้โห จริงค่ะคุณนาย คุณนายเลือกไม่ผิดจริงๆเลยค่ะ สวยจริงๆ สงบสงบค่ะคุณนาย แม่นี่หลีเตะจริงจ้า
อืมผมได้ยินแม่กับอีจิ๋มคุยกันแล้ว นี่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง ถ้าผมรู้ว่าแม่เป็นอย่างนี้นะ ผมอยู่กับเมียผมดีกว่า ผมเลี้ยงเมียผมดีกว่าเลี้ยงแม่ดีกว่าถึงแม่จะเลี้ยงผมมา ผมไม่สนใจหรอก โอ้ เมียจ๋า คุณเป็นอะไรไป ผมขอโทษ ผมเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดแล้ว
ไม่ต้องมาขอโทษ
ให้โอกาสผมเถอะนะ
คุณคิดได้จริงเหรอ
จริง
โอเค ฉันรักคุณนะ
ขอบคุณที่คุณเข้าใจผม ไปเราไปกันเถอะ
แต่คุณต้องไล่อีคนใช้ออกนะ มันเสียม
ได้ เดี๋ยวอีจิ๋มเนี่ยไล่มันออกไปเลย
จริงๆนะ
ได้ คนมันไม่ดีก็ไล่ออกเลย
Hi ทุกคนสวัสดีจ้าวันนี้มา Walk One Day กับนันทิชา Channel
ได้ยินเสียงของแม่ผมทำไม
ฮัลโหล คุณรู้ว่ามันเป็นเดิน
จริงค่ะคุณนาย วันนั้นนะคะกระเป๋าคอลเลกชันนั้นอะที่คุณนายชอบอะค่ะเพิ่งออกใหม่เลย
โห สงสัยวันนี้ต้องไปถอยหน่อยแล้วแหละ
นี่ ไปเลยค่ะ
คุณแม่จะใช้เงินเหรอคะ
แบบนี้เลยเหรอ วันนี้อ่ะว่างๆ ไปหาใช้เงินดีกว่า